นะครับไม่เขาไม่ได้ใช่แค่เอ็งกอเดียวเขาเล่นได้ทั้งงูเล่นได้ทั้งไม้เขาเล่นกังฟูเล่นมีดเล่นดาบได้ ใครที่อยากดูวันศุกร์น้องเอ็งกอจะมาอีกชุดหนึ่งชื่อว่าเอ็งกอ Brother คู่พี่น้องเล่นได้ทุกอย่าง นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับอ่ะ ถามกัปตันหน่อย กัปตันเริ่มเล่นตั้งแต่กี่ขวบครับ
เริ่มเล่นตั้งแต่4 ขวบครับผม
4 ขวบตอนนี้กี่ขวบแล้วครับ
ตอนนี้ปีนี้12แล้วครับ
ปีนี้12 ขวบแล้วนะครับเริ่มแต่4 ขวบทำไมกัปตันถึงมาเล่นเอ็งกอร์ครับ
ก็เริ่มแรกนะครับเลยส่วนตัวเรามีความชื่นชอบเอ็งกออยู่แล้วครับทุกงานประเพณีของพารานิคมเราก็ไปดูเอ็งกอ แต่ทีนี้เรากงของผมเนี่ยเขาชอบเอ็งกอด้วยครับก็เลยอยากจะแสดงอยากให้เรากงได้ดูการแสดงเอ็งกอของผมและก็พี่ครับผม แล้วก็ นี่คือแรงแบบบันดาลใจครับที่ว่าแบบทำไมถึงอยากเต้นเอ็งกอครับผม
ใครเริ่มต้นเป็นคนสอนเอ็งกอร์กัปตันคนแรกครับ
คนแรกนะครับก็เป็นพี่ชายครับผม พี่ชาย
พี่ชายเป็นคนสอนแล้วเดี๋ยววันศุกร์นี้เราจะมาดูพี่ชายกับน้องชายบรรเลงเอ็งกอร์คู่กันทั้งดาบทั้งมีดทั้งไม้และทั้งงูทุกชนิดเลยรวมกันในคู่พี่น้องคู่นี้วันศุกร์เราได้ชมเอ็งกอร์ Brother แน่นอนสำหรับคนแรกน้องกัปตันขอเสียงปรบมือให้กับน้องกัปตันหน่อยครับ
ครับ
คนที่สองครับ ชื่ออะไรครับ
เอฟครับ
น้องเบฟ เล่นมากี่นานเท่าไหร่แล้วครับ
5 เดือนครับ
5 เดือนครับนี่นะครับต้องบอกว่าน้องกัปตันเนี่ยเล่นมานานนะครับทุกคนอยู่ในโรงเรียนเดียวกันนะครับแล้วพอโรงเรียนเปิดรับสมัครปุ๊บเบฟมาสมัครเลยอะไรที่ทำให้เบฟรู้สึกว่าต้องมาสมัครครับ ทำไมถึงมาเล่นครับ
สนุกครับ
สนุกสนุกนะครับก็มาเพราะความสนุกน้องเบฟขอเสียงปรบมือให้กับน้องเบฟหน่อยครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเตชินครับ
น้องเตชินนะครับและเตชินทำไมถึงมาเล่นเอ็งกอร์ครับ
เพราะว่า จะได้สืบสานประเพณีนี้ต่อไปแล้วก็
แล้วก็สืบสานประเพณีต่อไปก่อนเสียงตบมือให้กับน้องเตชินหน่อยนะครับและท่านต่อไปครับน้องคนต่อไปครับผม น้องอะไรครับ
ไดมอนด์ครับ
น้องไดมอนด์น้องไดมอนด์บอกทุกคนหน่อยครับว่าทำไมไดมอนด์ถึงมาเล่นเอ็งกอร์ครับ
เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งครับ
ออกกำลังกายเหนื่อยเวลาซ้อมกี่ชั่วโมงครับ วันหนึ่งซ้อมประมาณ2 ชั่วโมง
ครับ
เหนื่อยไหม แล้วได้ออกกำลังกายแล้วรู้สึกเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ เหนื่อยครับ
กลับบ้านไปนี่มีแรงทำการบ้านไหมหรือนอนเลย
มีครับ
อ๋อยังมีแรงทำการบ้านด้วยขอตบมือให้กับน้องไดมอนด์ด้วยนะครับ คนต่อไปครับผม ชื่ออะไรครับ
มาเฟียครับ
มาเฟียโอ้ยน้องมาเฟียแล้วมาเฟียนะครับทำไมถึงมาเล่นเอ็งกอร์ครับ เพราะอะไรตอนที่มาสมัครเพื่อนชวนหรือสมัครเองครับ
มาเฟียครับ
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าอยากเล่นครับ ตอนนั้น
ชอบครับ
ชอบนะสมัครด้วยความชอบนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องด้วยนะครับ และเราชื่ออะไรครับผม
จั่นเจาครับ
น้องจั่นเจาโอ้โหดูชื่อและจั่นเจาครับทำไมถึงมาเล่นเอ็งกอครับ
เห็นในยูทูบแล้วอยากเล่นตามครับ
เห็นใน YouTube แล้วอยากเล่นตามแล้วตอนเริ่มต้นเนี่ย ใครสอน เริ่มต้นเต้นใน YouTube ก่อนหรือมาเต้นที่โรงเรียนเลยครับ
เต้นที่ยูทูบก่อน
เต้นตาม YouTube ก่อนนะครับแล้วพอโรงเรียนสมัครปุ๊บก็รีบพอเปิดรับสมัครปุ๊บรีบสมัครเลย แล้วพอวันนี้ได้มาโชว์รู้สึกยังไงบ้างวันนี้มาโชว์ในที่นี่ที่แรกเลยที่ครั้งแรกเลยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับ
รู้สึกตื่นเต้นขอเสียงปรบมือให้กับกำลังใจน้องหน่อยครับขอบคุณมากครับ แล้วเราชื่ออะไรครับ
ขวาครับ
น้องภูผาเด็กสมัยนี้ชื่อเขาเป็นแบบศิลปินกันหมดเลยนะครับน้องภูผาทำไมถึงมาเล่นเอ็งกอครับ
เพื่อนชวนครับ
เพื่อนชวนพอเพื่อนชวนปุ๊บแล้วพอมาเล่นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ใจครับ
ดีใจเหรอแล้วพอมาเล่นปุ๊บรู้สึกชอบอะไรในเอ็งกอครับ
ที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงครับ
ชอบที่ทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงขอเสียงตบมือให้กับน้องด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็ทั้ง7หนุ่มนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะเจอพวกเขาอีกทีหนึ่งในวันเสาร์ เพราะว่า4วันเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยจะกระจายตัว แล้ววันเสาร์เราจะมีโชว์ล้วนหมดเกือบ20คนในวันเสาร์แบบโชว์เต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้เจอน้องขอเสียงปรบมือให้กับน้องทั้ง7คนด้วยนะครับและก็ขอเสียงปรบมือให้กับนักดนตรีของเราต้องบอกว่านี่ครับโจเหล่าซือโจเหล่าซือของเด็กๆนะครับก็คือเป็นผู้ฝึกสอนนะครับและคนกลางนะครับก็คือน้องโชคเป็นโค้ชเยาวชนน้องโชคเพิ่งได้รับรางวัลวัฒนธรรมวิทิตจากกระทรวงวัฒนธรรมนะครับในการสานต่อวัฒนธรรมท้องถิ่นซึ่งน้องโชคก็คือพี่ชายของน้องกัปตันนั่นเองครับ เดี๋ยวน้องโชคและน้องกัปตันจะมาโชว์คู่พี่น้องกันในวันศุกร์นะครับ2คนนะ2รางวัลเลยคนนี้วัฒนธรรมวิทิตของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับและนั่นคือ รางวัลทูตวัฒนธรรมของพนัสนิคมนะครับแล้วทั้งซ้ายมือ2ท่านนะครับนั่นคือคุณพ่อและคุณแม่ของน้องกัปตันและน้องโชคครับ เรียกได้ว่าทั้งครอบครัวเลยและใครที่กำลังรอคอยการแต่งหน้าทุกคนทำได้และทุกคนจะลงไปแต่งหน้าทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้บนเวทีนี้แหละครับเป็นคนรังสรรค์นะเดี๋ยวเขาจะลงไปวาดให้กับทุกคนด้วยและคนสุดท้ายครับน้อง พัสกรน้องพัสกรต้องถามก่อนเพราะว่าอันเนี้ย เข้ามาใหม่ พัสกรเข้ามาเล่นดนตรีตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ เพิ่งเริ่มเลยถูกไหม
เพิ่งเริ่มครับ
นะครับอันนี้คือ เล่นกันมาก่อนแล้ว ปกติเป็นนักเต้นเดี๋ยวเราจะได้ชมเขาเต้นนะครับอย่างที่บอกว่าเอ็งกอเวลาสืบสานปุ๊บจะต้องสามารถแทนกันได้ในแต่ละตำแหน่งนะครับวันนี้ก็คือมาเป็นดนตรีเดี๋ยวเราจะได้ดูเขาโชว์ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเอ็งกอพนัสนิคมจากโรงเรียนบุญญาวิทยาคารอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วขอขอบคุณท่านผอ.ด้วยวันนี้ท่านผอ.นะครับโรงเรียนบุญญาวิทยาคารนะครับให้เกียรติคุมมาด้วยตัวท่านเองเลยนะครับแล้วต้องบอกว่านี่คือเบื้องหลังของการปั้นคณะเอ็งกอนะครับเดินทางไปประเทศจีนเพื่อศึกษาและทำ MOU เพื่อจะพัฒนาเอ็งกอในรูปแบบที่มีความต้องบอกพนัสนิคมมีหลายรูปแบบนะครับมีแบบดั้งเดิมถ้าทุกคนเห็นชุดด้านหน้าชุดดำถ้าเห็นชุดดำแบบนี้ทุกคนจะรู้เลยว่านี่คือเอ็งกอพนัสนิคมนะครับแล้วก็มีการสานต่ออย่างสร้างสรรค์ในหลากหลายรูปแบบนะครับเพื่อสร้างว่าถ้าพูดถึงเอ็งกออยากจะชมแบบไหนไปที่พนัสนิคมคุณได้ชมแน่นอนขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโรงเรียนบุญญาวิทยาคารอีกครั้งหนึ่งครับและขอบคุณแปซิฟิคพาร์คด้วยนะครับที่ให้พื้นที่พวกเราได้มา แสดงความสามารถให้พื้นที่ให้กับเยาวชนในครั้งนี้ขอบคุณแปซิฟิคพาร์คด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับเดี๋ยวให้น้องๆไปพักก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวชมกันอีกทีหนึ่งนะครับใครที่รอวาดหน้าเดี๋ยวเราไปวาดหน้าเลยนะครับ นี่นะครับ